วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายพงเทพเพชรโสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ มอบหมายนางสาวจันทนาสิริมัทุรส นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนายนันทศักดิ์หานดี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ลงพื้นที่กำกับดูแล ตรวจสอบทะเบียนคุมใบสั่งจ่ายเงินทดแทน กรณีว่างงานเหตุสุดวิสัยโควิด สิบเก้า กรณีแคมป์ก่อสร้างถูกปิดตามคำสั่งสบค และลงนามรับรองการจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างของบริษัท เอ จี โอ กรุ๊ป จำกัด สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สามแปดหนึ่งทับสี่แปด หมู่หนึ่ง ถนนเทพารักษ์ ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ จำนวน สิบแปด คน เป็นคนไทย สอง คน เมียนมา สิบหก คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่นเก้าร้อยหกสิบ บาท ณ แคมป์คนงานก่อสร้าง ตำบลแพร่กษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ โดยในช่วงที่ปิดแคมป์ก่อสร้าง หนึ่ง เดือน กระทรวงแรงงานจะมีมาตรการเยียวยาให้ร้อยละห้าสิบของค่าจ้าง ทั้งนี้ สำนักงานประกันสังคมจะตัดจ่ายทุกวันศุกร์ และนำเงินให้ลูกจ้างทุกวันจันทร์ โดยคนงานในกิจการก่อสร้างได้รับเป็นเงินสด ส่วนกิจการอื่นๆ ที่เหลือจะโอนเงินเข้าบัญชีลูกจ้างโดยตรง ซึ่งลูกจ้างที่จะได้รับเงินเยียวยาจะต้องอยู่ในแคมป์ก่อสร้าง หากไม่อยู่จะไม่ได้รับเงินทดแทนดังกล่าว